อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าวิดีโอที่เราลงใน Facebook เราสามารถใส่ปกได้นะคะ ทีนี้สมมุติว่าเราลงคลิปไปแล้ว แล้วเราลืมใส่ปก เราสามารถมาทำการเลือกปกเพิ่มทีหลังได้ เดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้นะคะ จะมาบอกวิธีการใส่ปกคลิปวิดีโอ Facebook หลังจากที่เราโพสต์คลิปลงไปแล้ว ไปดูวิธีการกันค่ะ วิธีการก็ให้กดเปิดเข้าไปใน Google เลยนะคะ พอเข้ามาแล้วที่ช่องค้นหาให้เราพิมพ์ลงไปนะคะว่า Facebook Creator Studio พิมพ์แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดค้นหา หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนหานะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ หาคำว่า Creator Studio Facebook อันนี้นะคะ กดลงไปเลยค่ะ ใครที่เพิ่งใช้งานครั้งแรก พอเปิดเข้ามาจะเจอกับหน้านี้ ให้เราไปกดตรงคำว่าลองเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราไปลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ Facebook นะคะ ไปล็อกอินเข้าสู่บัญชี Facebook ของเรา พอเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บัญชีของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่มีเพจหลาย ๆ เพจ เราจะต้องมาเลือกเพจด้านบนก่อนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดลงไปตรงนี้ทีนึงนะคะ เราก็ไปกดว่าเราจะเข้าไปแก้ไขวิดีโอที่เพจไหนนะคะ เดี๋ยวกดตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วให้เราติ๊กถูกหน้าเพจที่เราต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวในคลิปจะเลือกเอเพจนี้นะคะ จะติ๊กถูกลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดตรงคำว่าวิวค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าเพจที่เราจะต้องการแก้ไขปกวิดีโอแล้ว พอเข้ามาแล้วนะคะ ที่ตรงนี้นะคะจะมีคลิปวิดีโอที่เราลงไป ให้เราเลือกเลยนะคะว่าคลิปไหนที่เราลืมใส่ปกนะคะ ของในคลิปจะเป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะกดลงไปตรงคลิปนี้ค่ะ ทีนี้วิดีโอของเพื่อนๆนะคะ เป็นวิดีโอไหนที่จะไปใส่ปก เราก็กดลงไปตรงวิดีโอที่เราต้องการจะใส่ปกได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บจะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ เดี๋ยวจะขยายดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการแก้ไขคลิปนะคะ ให้เรากดแก้ไขตรงนี้ค่ะ จากนั้นจะเข้ามาอยู่ที่หน้านี้นะคะ ที่ตรงนี้จะมีคำว่าภาพขนาดย่อ เพื่อนๆคนไหนที่ลืมใส่ปกนะคะ กดตรงคำว่าภาพขนาดย่อได้เลยค่ะ ที่ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ระบบเขาจะมีปกขึ้นมาให้เราเลยอัตโนมัติ เราสามารถกดเลือกปกที่ทาง Facebook เขาแรนดอมขึ้นมาให้เราตรงนี้ก็ได้ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ต้องการใช้ปกที่เขาแรนดอมมาให้ เราสามารถกดตรงคำว่าเพิ่มรูปภาพทางด้านล่างนะคะ แล้วก็กดเลือกปกที่เราทำขึ้นมาเอง ใส่ลงไปในวิดีโอ Facebook ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวของในคลิปนะคะ จะกดเลือกปกอันนี้นะคะ จะจิ้มลงไปตรงนี้ พอเราเลือกปกที่เราต้องการได้แล้วนะคะ ก็กดลงไปตรงคำว่าบันทึกค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการใส่ปกคลิปวิดีโอ Facebook ในกรณีที่เราลงคลิปไปแล้ว แล้วเราลืมใส่ปกนะคะ ก็จบแค่นี้ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ